Jill, over here!
Resident Evil 3 Remake Review
What the hell? How could this many people be infected?
หลังจากเมื่อต้นปี สองพันสิบเก้า Resident Evil ทู Remake สร้างปรากฏการณ์ในการนำเกมในตำนานกลับมารีเมคใหม่ ที่ยกระดับขึ้นมาทุกๆด้าน ทั้งงานภาพ เสียง gameplay จนแทบจะเหมือนเป็นเกมใหม่ที่มีกลิ่นอายเดิมๆเท่านั้น รวมไปถึงนำซีรีส์ Resident Evil ที่ถูกวิวัฒนาการออกไปอย่างไม่เหลือเค้าเดิม กลับมายังจุดเริ่มต้นของ Survival Horror ได้อีกครั้ง และแน่นอน แฟนๆ ก็ตั้งความหวังไว้ว่าจะได้เล่นภาค สาม Remake เนื่องจากทรัพยากรหลาย ๆ อย่างที่สามารถส่งต่อมายังภาคนี้ได้ เช่นเดียวกับเวอร์ชันต้นฉบับบน PlayStation วัน และภาคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่อยู่ในใจหลาย ๆ คน โดยเฉพาะวายร้ายระดับไอคอนของวงการเกม อย่าง Nemesis นั่นเอง เรื่องราวของภาคนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่จะคาบเกี่ยวกันกับ Resident Evil ทู นั่นก็คือช่วงก่อนและหลังเหตุการณ์ในภาค สอง ที่เราจะได้รับบทเป็นจิล วาเลนไทน์ เจ้าหน้าที่ของหน่วย Stars ที่เคยผ่านเหตุการณ์ในคฤหาสน์สเปนเซอร์จาก Resident Evil ภาคแรก โดยภาคนี้จิลที่พยายามหนีเอาตัวรอดออกมาจากเมือง Raccoon City ที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอย่างหนัก และได้พบกับสมาชิกจากทีมรักษาความปลอดภัยของ Umbrella ที่หนึ่งในนั้นคือคาร์ลอส โอลิเวล่า ตัวละครเอกอีกหนึ่งตัวที่เราจะได้เล่น ที่ทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกันในการหนีออกจากเมือง พร้อมๆกับคลี่คลายปมเรื่องราวต่างๆ และนอกจากเนื้อเรื่องจะเกี่ยวข้องกับภาคก่อนหน้าแล้ว สถานที่ต่างๆในเกมก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นภายในตัวเมือง หรือสถานที่สำคัญในภาค สอง อย่างสถานีตำรวจแรคคูน และแม้ว่าจิลจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆจากภาคแรกมาแล้ว และคุ้นชินกับซอมบี้หรือ บี โอ ดับเบิลยู ต่างๆ แต่การเอาตัวรอดของเธอก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเลย เพราะเธอจะกลายเป็นเป้าหมายของสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดของ Umbrella ที่จะคอยไล่ล่าเธอไปตลอดทั้งเกม
The city is completely cut off, isolated.
การนำเสนอเรื่องราวในเกมนี้ยังคงยอดเยี่ยม แม้ว่าคุณจะเคยผ่านเวอร์ชั่นแรกมากี่รอบแล้ว แต่ทีมงานก็สามารถหาพื้นที่เล็กๆน้อยๆ ใส่เรื่องราวลงไปให้สมบูรณ์และน่าติดตามยิ่งขึ้น แต่ไม่ว่าจะเพิ่มสิ่งต่างๆเข้ามา ตัวเกมจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเท่านั้น ที่อาจจะดูสั้นเกินไปสำหรับเกมยุคนี้ สิ่งที่ยังคงคล้ายกับเวอร์ชันต้นฉบับ คือในภาคที่ สาม นี้ ตัวเกมจะเน้นความเป็นแอคชั่นมากขึ้น และมีจังหวะในการดำเนินเรื่องที่แตกต่างจากเดิม โดย Resident Evil ทู จะเน้นความน่าอึดอัดภายในสถานีตำรวจ และเน้นไปให้ผู้เล่นย้อนไปย้อนมาในการแก้ปริศนาต่างๆ แต่ในภาคนี้จะเน้นไปที่ฉากตัวเมือง ถนนหนทาง ความวุ่นวาย สิ้นหวัง และจะเน้นไปที่การก้าวไปข้างหน้าเพื่อเจอสถานที่ใหม่ๆ มากกว่าจะวนอยู่สถานที่เดิมๆนานๆ และแม้ว่าภาคนี้จะเน้นความเป็นแอคชั่น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความสยอง เพราะเมื่อเราต้องเข้ามาภายในตึกเมื่อไหร่ อารมณ์ความกดดันก็จะกลับมา เมื่อต้องเลี้ยวผ่านแต่ละมุมกำแพง หรือเปิดประตูไปห้องต่างๆ เพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่รอเราอยู่ ด้วย อาร์ อี Engine ที่ถูกพัฒนาและปรับปรุงจากเกมก่อนๆ ทำให้รายละเอียดด้านภาพและระบบฟิสิกส์ใน อาร์ อี ทรี ยอดเยี่ยมกว่าเดิม ทั้งแสงและเงา รายละเอียดของพื้นผิวต่างๆ การสะท้อนจากวัตถุไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือเลือดที่สมจริงมากๆ และแม้ว่าฉากในเมืองจะไม่น่าสะอิดสะเอียนเท่าสถานีตำรวจในภาคที่แล้ว แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความรุนแรงและเลือดอยู่ดี รวมไปถึงงานด้านเสียงก็ยังคงต่อยอดความยอดเยี่ยมจากภาคที่แล้วได้อย่างสุดยอด ที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นได้อย่างมาก แน่นอนว่าศัตรูในภาคนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ซอมบี้และเนมิซิสเท่านั้น แต่เราจะได้เจอสิ่งมีชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากทีไวรัสมากมาย ที่ศัตรูแต่ละชนิดจะมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่ต่างกัน และจะส่งผลต่อการเลือกใช้อาวุธต่างๆ รวมไปถึงการใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมก็ช่วยให้การต่อสู้ง่ายขึ้นเช่นกัน Nemesis ยังคงรับบทบาทสำคัญในการยกระดับความกดดันและตึงเครียดให้กับตัวเกมขึ้นเรื่อยๆ เพราะเจ้าไทแรนที่ถูกปรับแต่งมาใหม่นี้ ดูราวกับว่าจะเป็นอมตะ และเต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์มากมาย ที่จะคอยตามไล่ล่าจิลตลอดทั้งเกม แม้ว่าเราจะล้มมันลงได้ด้วยกระสุนชุดใหญ่แล้วก็ตาม แต่นอกจากระหว่างเกมแล้ว เราจะยังได้สู้ในช่วง boss fight กับ Nemesis เป็นระยะระยะอีกด้วย ที่แต่ละครั้งก็ต้องใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกัน จังหวะของตัวเกมในเวอร์ชันรีเมคนี้ ปรับปรุงจากของเดิมได้อย่างยอดเยี่ยม ที่ภัยต่างๆ ทั้งใหม่และเก่าจะค่อยๆ ถูกโยนมาให้กับผู้เล่นตลอดทั้งเกม เมื่อเราดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ ที่จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น สลับกับช่วงพักผ่อนในห้อง save พร้อมกับเสียงดนตรีที่ผ่อนคลาย จากเนื้อเรื่องที่จิลคือหน่วย Stars ผู้เชี่ยวชาญด้านการรบ คลังแสงในภาคนี้จึงเต็มไปด้วยอาวุธที่หลากหลาย และนอกจากจิลแล้ว เราจะได้เล่นเป็นคาร์ลอสในบางช่วงตามเนื้อเรื่องของตัวเกมอีกด้วย โดยจะมาพร้อมอาวุธเฉพาะของเขาเอง และนอกจากระบบหลาย ๆ อย่างและไอเทมที่ถูกยกมาจากภาคก่อน อย่างหีบเก็บของหรือสมุนไพร ในภาคนี้ทั้งคู่ยังสามารถ craft กระสุนเองได้ จากการผสมดินปืนชนิดต่าง ๆ และการเพิ่มความเป็นแอคชั่นมากขึ้นด้วยระบบ Dodge หรือหลบหลีก ที่หากเรากดปุ่มหลบได้ถูกจังหวะ จะสามารถทำ Counter Attack หรือสวนกลับศัตรูได้อีกด้วย ที่หากเราฝึกฝนจนชำนาญแล้ว ก็จะทำให้เราเผชิญหน้ากับศัตรูกลุ่มใหญ่ ๆ ได้สะดวกมากขึ้น ภายในฉากต่างๆ ยังมีสิ่งให้ค้นหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอัปเกรดอาวุธ ตุ๊กตา Bobblehead และเอกสารต่างๆ นอกจากนั้นการสำรวจนอกเส้นทางก็อาจจะทำให้เราได้พบกับไอเทมต่างๆ แต่ก็มักจะต้องแลกกับอันตรายก่อนจะได้มันมา และแม้ว่ากระสุนในเกมนี้จะไม่ได้หายาก แต่ก็ควรจะใช้อย่างรอบคอบ เนื่องจากจำนวนของศัตรูก็ไม่ได้มีน้อยๆ และความอึดของพวกมันก็ไม่ได้ทำให้จัดการได้ง่าย ๆ แม้ว่าตัวเกมหลักจะใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงในการเล่นครั้งแรก แต่ก็สามารถย้อนกลับมาทำสิ่งต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการหาความลับที่ซ่อนอยู่ เพิ่มความท้าทายในระดับความยากที่มากขึ้น หรือ challenge อื่นๆ ที่ตัวเกมใส่เข้ามาให้ และยังมีโหมดออนไลน์ Multiplayer ในชื่อ Resident Evil Resistance โดยจะให้เราเลือกเล่นเป็นฝั่งผู้รอดชีวิต สี่ คน แข่งกับฝั่งจอมบงการหรือ Mastermind หนึ่ง คน ที่จะต้องทำทุกอย่างในการหยุดยั้งผู้รอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือกับดักต่างๆ ที่แม้ว่ากราฟิกและคุณภาพของเกมจะถูก downgrade ลงมาจากตัวเกมหลัก รวมไปถึงการควบคุมที่ดูแปลกๆ และ mechanic ในการยิงที่ดูไม่ค่อยสมจริง แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกทีเดียว โดยเฉพาะผู้ที่เล่นเป็น Mastermind และยังทำให้ Resident Evil 3 Remake นี้ดูคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น
I can't stop them all!
You gotta get out of there!
You guys are the ones who caused all of this!
No, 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 wait! Oh, come on.
Resident Evil 3 Remake คืออีกเกมที่นำกลับมารีเมคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ที่เพิ่มเติมความเป็นแอคชั่นจากภาค สอง แต่ยังคงความเป็น Horror แบบที่ควรจะเป็นได้อยู่ รวมไปถึงการนำเสนอเรื่องราวที่ดูน่าติดตามกว่าต้นฉบับ บวกเข้ากับ gameplay ที่ยอดเยี่ยม และต่อยอดสิ่งใหม่ๆเพิ่มเข้าไป กราฟิกที่ดูสวยงามสมจริง ที่แม้ว่าตัวเกมหลักนั้นจะสั้นเกินไปสำหรับเกมยุคนี้ แต่ด้วย challenge ต่างๆ ที่สามารถเล่นได้หลายรอบ รวมไปถึงโหมดออนไลน์ Multiplayer อย่าง อาร์ อี Resistance ก็ช่วยต่อยอดการเอาชีวิตรอดจากสุดยอด monster ของวงการเกมอย่าง Nemesis ได้ ดังนั้นหากคุณคือแฟนเกม Survival Horror การกลับมาใหม่ของ Resident Evil ทรี ครั้งนี้ก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
We've got to be dreaming.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Resident Evil 3 Remake พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ